มาเซ็นกันแบบต่อเนื่องเลยครับผมยังอยู่กันที่ร้านอาหารร้านเดิม แล้วคุยกับบิ๊กดิวอย่างนี้พามาร้านอาหารหน่อย ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม FIFA 22 ในระบบ PC ปลอดภัยและมีคุณภาพ Over Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ พิเศษสุดๆ ถ้าคุณบอกว่ามาจากช่องเราลดทันที 5% เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ตอนนี้ทางเพจเปิดรับเติมเกมกีฬาต่างๆ อีกมากมาย ทั้ง FIFA Mobile NBA และ UFC คิดจะเติมเกมคิดถึง Over Top Up สวัสดีครับ มาลุยกันต่อเลยครับกับ part ที่ 1 ของซีซั่น2 ตอนนี้ครับก็อยู่ในช่วงหารายการ pre-season ครับเพื่อที่จะมาทดสอบนักเตะของเราครับและทีมของเราแล้วก็ดูกันว่าขาดตำแหน่งไหนและตัวที่เสริมมาใช้งานได้หรือเปล่า ก็ตอนนี้มี 3 รายการให้เราเลือกนะครับผมรายการแรกครับคือ Champion Trophy นะครับรายการที่ 2 คือ European International Cup ครับและรายการที่ 3 ครับผมเป็น European Shield ซึ่งผมดูจาก 3 รายการนี้นะมีทีมที่ผมสนใจแล้วรู้จักมากที่สุดคือรายการ European Shield ครับผม มีทั้งริวครับ โอลิมปิกมักเซย FC ปอร์โต บาก้า เซลตาบีโก วาเลนเซีย และสุดท้ายครับผมโตริโน เสียดายอย่างเดียวว่าไม่มีทีมจากอังกฤษสักทีมหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นรายการที่มีทีมจากอังกฤษมีเพียงรายการเดียวครับผมคือแชมเปี้ยนโทฟี่ มีลีดยูไนเต็ด แต่อีก 6 ทีมที่เหลือผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับผม หรือว่าเราคิดผิด ไม่เป็นไร ผมขอเป็นรายการ European Shield แล้วกัน อยากลองดวลกับพวกวาเลนเซีย พวกมักเซย พวกปอร์โต้เงี้ย มันเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมว่าน่าจะเป็นการทดสอบทีมที่ดีมากๆเลย และหลังจากเข้าฤดูกาลใหม่ครับ มีนักเตะ 3 คนเลยครับที่ติดทีมชาตินะครับผม และหนึ่งในนั้นครับคือนักเตะที่เราแทบไม่ได้ใช้ในฤดูกาลที่แล้วเลยครับผม อย่างวาก้า ฤดูกาลที่แล้วนับเป็นเลขกลมๆผมให้เขาลงสนามประมาณแค่ 3-4 เกมเองมั้ง และยังมีชื่อติดทีมชาติฮังการีอีกนะ โอ้โห นี่ทีมชาติจะไม่มีใครเลยใช่ไหม ส่วนอีก 2 คนครับผมเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางครับผม ตัวเก๋าของเราครับผมอย่างกีโชเวียก และอีกคนครับผมกัปตันทีมตัวหลักของทีมครับอย่างเรนิฮาน และก็นี่ครับผมฝั่งซ้ายของเราครับผมออกบันน่าครับ ตัวนี้เซ็นฟรีครับจากเวสต์แฮม ตอนนั้นที่ผมดูครับคือเขาจะหมดสัญญาพอดีครับ แล้วได้มาถือว่าน่าจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งครับผมยังไม่อยากการันตีครับว่ามันจะดีซึ่งมาก็มาเป็นตัวจริงแทนฟิลโจนเลยครับ ตอนนี้ฟิลโจน stat ลดเหลือ 74 แล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งผมมีความคิดว่าผมจะปล่อยฟิลโจนครับ เพื่อที่จะหากองหลังอีกสักคนครับ เพื่อมาเติมเต็มในพื้นที่ที่ขาดหายไปนะ และคารัมดอยครับผมก็ยังอยู่กับเรานะครับผม stat เพิ่มขึ้นมาเป็น 69 รู้สึก stat มันเพิ่มช้ามากเลยเว้ย และอีกคนครับผมคาร์เตอร์เดี๋ยวผมจะปล่อยยืมอีกสักครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้เขาไปเก็บประสบการณ์ให้มันมากกว่านี้ ส่วนในตำแหน่งที่เหลือนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูครับว่า มีนักเตะตัวไหนครับที่ผมคัดมาจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยนะครับว่าเหลือใครกันบ้างที่น่าสนใจ และมีนักเตะ free agent ถึง 3 คนครับที่น่าสนใจ เริ่มจากนักเตะ free agent ครับผม 3 คนที่ผมพูดถึงครับ คนแรกครับเป็นทางด้านของอังเคลดิมาเรียครับในซีซั่นที่แล้วครับเขาย้ายกลับไปเล่นกับเรอัลมาดริดและสงสัยจะฟอร์มไม่ดีครับทำให้ไม่มีการต่อสัญญาจากมาดริดอีกคนครับผมเป็นหลุยส์ซัวเรสครับผมกองหน้าอดีตดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกนะครับในปีไหนสักปีนี่แหละจำไม่ได้ ก็หมดสัญญากับแอตเลติโกมาดริดครับผมและเขาไม่ต่อสัญญานะครับทำให้ตอนนี้เป็น free agent อีกคนครับผมเป็นคาริอุสตัวนี้เป็นผู้รักษาประตูครับวัย 29 ปี stat 74 ซึ่งเท่ากับคามินสกี้ของผมเลยนะทั้งอายุแล้วก็ stat มันมีดีกว่าเพียงแค่มันมีหน้าจริงครับแค่นั้นเลย เริ่มแรกครับ เดี๋ยวเรามาเซ็นอังเคลดิมาเรียครับผมปีกขวาที่ผมต้องการอยู่พอดีเลยครับ คือเล่นเท้าซ้ายตัดเข้าในยิงได้ อายุ 34 ปี แต่ผมคิดว่าน่าจะพอใช้งานได้นะ ความเร็วก็ยังพอใช้ได้ครับอยู่ที่ 75 นะครับผม ความคล่องตัวครับอยู่ที่ 87 ถือว่าโอเคครับ ส่วนเรื่องการจ่ายบอลครับ การเลี้ยงบอลวู้ใช้ได้เลยนะ cross ball นี่ 87 เลยครับ dribbling นี่ 86 shot power ครับอยู่ที่ 82 แล้วก็ long shot ครับอยู่ที่ 84 เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ผมว่ายังใช้ได้อีกสักปี 2 ปีเลยครับ ถึงอายุจะ 34 แล้วก็เถอะไปเราไปคุยกับคนแรกก่อนครับอังเคลดิมาเรีย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับผม ผมพามาดูนี่ก่อนลืมครับ Transfer Budget ครับในฤดูกาลนี้ที่ทางบอร์ดบริหารให้เรานะครับ คือ 64 ล้านครับผมหูยถ้าเราบริหารดีๆผมว่าผมอาจจะได้เงินเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็มาดูนี่กันก่อนครับ target ของบอร์ดบริหารในฤดูกาลนี้ครับ เขาให้เยอะขนาดนี้เขาต้องการอะไรจากเราบ้างครับผม ดูกันตรงที่อันแรกเลยครับผม Youth Development ครับ ตรงนี้เขาต้องการให้เราเซ็นนักเตะดาวรุ่งนะครับ ขึ้นมาจาก Academy ในจำนวน 1 คนนะครับ เป็นอย่างน้อย พร้อมกับลงสนามครับใน First Season นะครับซีซั่นแรกของนักเตะ 30%เป็นอย่างน้อยครับ โอ้จะพยายามทำให้ได้ครับ ซึ่งจริงๆผมเซ็นขึ้นมาแล้วนะ และเป้าหมายที่ 2 ครับผมเป็นระยะสั้นนะครับผมถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับ ถ้าแปลผิดคอมเมนต์กันมาหน่อย ก็คือให้เรายิงประตูครับผม 15 เกมครับ อย่างน้อยเกมละ 1 ประตู และเป้าหมายที่ 3 ครับระยะสั้นเช่นกันครับ เขาต้องการให้เราปล่อยนักเตะนะครับ2คน แล้วก็เซ็นนักเตะใหม่ในฐานะนักเตะตัวสำคัญนะครับผมหรือว่า crucial นะเข้ามา 1 คนครับ แต่เขาไม่บอกครับว่าเป็นตำแหน่งอะไร อย่างนี้ผมเซ็นตัวเก่าๆมาสักตัวแบบ stat สูงๆก็ได้ดิส่วนเป้าหมายในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเขาต้องการให้เราจบในกลางตารางนะครับของฤดูกาลนี้ แล้วก็เข้ารอบ 16 ทีมของฟุตบอล FA ครับครับผมก็ลงไปขายซีซั่นที่แล้วนะแต่ซีซั่นที่แล้วจากพรีเมียร์ลีกเราเป็นแค่ว่าต้องเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติขึ้นมาโอเค ก็ถือว่าน่าจะไม่ยากลำบากเท่าไหร่ครับส่วนเป้าหมายหลักๆ3อันครับผมคือขายนักเตะ2คนแล้วก็เซ็นนักเตะเข้ามาครับเป็นตัวสำคัญของทีม1คนยิงประตูให้ได้15 เกมครับผมอย่างน้อย1ประตูนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นผ่านเข้ารอบ 16 ทีมของฟุตบอล FA ครับผมอันนี้คือ3เป้าหมายหลัก มาอยู่กันที่ร้านอาหารครับผมมาคุยกับอังเคิลดิมาเรียแล้วก็ตัวแทนของเขาครับพี่ปงเหน่ง มาสโลนเลยครับ อังเคิลดิมาเรียครับ ตอนล่าสุดนะเขาอยู่กับเรอัลมาดริดและได้ค่าเหนื่อยอยู่ประมาณ 100,000 เกือบ 200,000 ครับผม และมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยวะ เอเจนต์ของเขาครับผมต้องการให้นักเตะของตัวเองครับอยู่กับทีมในฐานะ crucial ได้เลยครับผมเป็นนักเตะตัวหลักจริงๆก็ได้อยู่ครับ 34 ปีกับ stat 85 เยอะที่สุดในทีมด้วยซ้ำไป ส่วนทางด้านของสัญญานะครับเขาไม่ขอเป็นคนเริ่มเจรจา ผมให้ได้ประมาณ 2 ปีครับจะอายุ 36 คิดว่ายังไงครับกับระยะสัญญา 2 ปี ดิมาเรียคิดว่ายังไงครับเหมือนจะตกลงครับผมไม่มีปัญหากับสัญญาระยะ 2 ปี ผมว่าก็โอเคนะสำหรับนักเตะตัวเก่าอย่างนี้ครับส่วนใหญ่เขาจะให้สัญญาแค่ปีเดียวส่วนค่าฉีกสัญญาผมขอไม่ใส่แล้วกันนะค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ครับคิดว่ายังไงไม่ขอด้วย ผมคิดว่าผมขอ100,000ได้ไหมผมขอลดสัก 40,000 ครับอย่างน้อยก็อายุเยอะแล้วอะแล้วก็ผมให้ค่าเซ็นสัญญาครับโบนัสกินเปล่าสัก 200,000 ครับผมคิดว่ายังไงโบนัสทำประตูอ่ะผมบวกโบนัสทำประตูครับผมให้ 10 ลูกผมให้อีก100,000เลยประมาณนี้ครับคิดว่ายังไงครับผมดิมาเรีย และทางด้านของเขาตกลงครับผม happy กับดีลนี้โอเคถือว่าเป็นการดีลที่ง่ายนะเราไม่ต้องเสียถึง33 ล้านเพื่อค่าตัวครับเรามาทุ่มกับค่าเหนื่อยก็ถือว่าโอเคครับ หลังจากเราได้อังเคิลดิมาเรียครับตอนนี้ผมมีเป้าหมายในตำแหน่งกองหน้าอยู่ประมาณ2 คน 3 คนครับผมคนแรกคือหลุยส์ซัวเรสครับถ้าเราเซ็นมาเราจะได้เขาแบบฟรีๆครับผมโดยที่เราเสียเพียงค่าเหนื่อยครับผมไม่เกิน 100,000 ในความรู้สึกของผมนะค่าตัวเขาอยู่ที่34 ล้านที่เราไม่ต้องเสียเลยครับแต่ครับผมมีนักเตะตัวอื่นครับที่ผมสนใจครับคือคนนี้เลยครับผมเอดินเชียโก้อยู่ไหนเดี๋ยวนี่ครับเอดินเชียโก้ครับอดีตนักเตะเก่าของแมนซิตี้ครับผมราคาค่าตัวเขาอยู่ที่15 ล้าน ผมอยากได้กองหน้าแบบว่า false nine ในความรู้สึกของผมนะ น่าจะเป็นคนเดียวครับผมคือหลุยส์ซัวเรสที่ใช้งานได้ในตำแหน่งแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้แบบหัวหม่งเยอะครับผมส่วนมากจะลงมาล้วงบอลแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อน ซัวเรสน่าจะเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าตัวด้วย มาเซ็นกันแบบต่อเนื่องเลยครับผมยังอยู่กันที่ร้านอาหารร้านเดิม แล้วคุยกับบิ๊กดิวอย่างนี้พามาร้านอาหารหน่อย ดีกว่าไปนั่งอึดอัดในออฟฟิศครับผมมา มีตัวแทนของเขามาด้วยนะครับมาดูกันว่าจะว่ายังไง เริ่มกันที่บทบาทในทีมตัวแทนไม่คุยงั้นผมให้เป็น crucial ครับสำหรับหลุยส์ซัวเรสแล้วเดี๋ยวขยับเอาเบนเบงตันดีอาร์ตไปเป็นสำรองตัว support ครับแต่ได้ลงตลอดแน่นอนครับเพราะว่าอายุก็35 ปีแล้วหลุยส์ซัวเรส35ผมให้2 ปีแล้วกันผมให้ได้37ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่าครับอาจจะ retire ตอน36ก็ได้ อย่างน้อยก็มา retire กับทีมเราก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสกับผม2คนที่เอามาส่วนค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ครับเขาได้จากแอตเลติโกมาดริดอยู่ประมาณ 150,000 ผมให้ 80,000 ได้ปะผมขอโกงลงมาหน่อยครับผมให้ 80,000 แล้วก็ให้โบนัสกินเปล่า 100,000 บวกโบนัสทำประตูครับอย่างหลุยส์ซัวเรสผมขอ15 ลูกผมให้อีก 200,000 เลยคิดว่าเยอะเกินไปไหมถึงเราให้อย่างนี้ครับเงินเราก็ยังเหลืออีกตั้ง60 ล้านครับผม เหมือนจะ happy อีกแล้วครับโอเคไม่ happy ได้ไงมึงไม่มีทีมเล่นนะ โอเค ถือว่าได้นักเตะอดีต big name นะครับผมชื่อดังอย่างหลุยส์ซัวเรสแล้วก็ดีมาเรียมาอยู่ในทีมโหน่าจะช่วยน้องๆในทีมได้เยอะเลยไปได้มาแล้วก็มาดูกันหน่อยครับว่าเขาจะให้เขาใส่เบอร์อะไรดี ทีแรกครับผมคิดว่าผมจะให้ซัวเรสใส่เบอร์ 9 แต่มีหลายคนขอบอกพี่ครับเบนเบลลิงตันดีอาร์ตขอเบอร์ 9 ได้ไหม ถ้าดีอาร์ตเบอร์ 9 ครับซัวเรสไปใส่เบอร์ 7 แทนชลาได้ปะแล้วก็เอาดิบาเลียใส่เบอร์ 21 ตอนนี้ 21 เป็นบัคลี่ใส่เบอร์ 20 ได้ไหมนี่ไงดิบาเลียใส่เบอร์ 20 อยู่แล้วเอองั้นให้ดิบาเลียใส่เบอร์ 20 แล้วกัน แล้วก็เบนเบลลิงตันดีอาร์ตครับเปลี่ยนไปใส่หมายเลข 9 นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ผลงานดีขึ้นหรือเปล่านะ กับหมายเลข 9 เนี่ย กลัวมันจะฟอร์มตกครับกับหมายเลข 9 แล้วก็หลุยส์โซเลสครับไปใส่หมายเลข 7 ครับแทนชลา โอเค เรียบร้อยครับ ส่วนทางด้านของแซมเบิร์นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาใส่เบอร์ 6 ได้ไง แซมเบิร์นขอให้ไปใส่เบอร์เยอะๆก่อน เพิ่งเป็นนักเตะดาวรุ่งอายุ 19 ปี ปีนี้อาจจะใช้เป็นตัว support นะครับผม ตัว support ของเบนเบลลิงตันดีอาร์อีกที แต่น่าจะได้ลงสนามแหละในความรู้สึกผม ส่วนบัตเตอร์เวิร์ดครับผมปล่อยขึ้นสัญญายืมตัวแล้วนะครับผม แล้วก็ชลาพี่อาจจะต้องเดินทางแล้ววันนี้ ผมให้เขาขึ้นบัญชีย้ายทีมแล้วนะ แล้วก็เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ 1 ปีไปอย่างน้อยได้เงินสักนิดสักหน่อยก็ดีครับผม ขอดูค่าตัวเขาก่อนดีค่าตัวอยู่ที่ 6 ล้านโอ้ ถ้าได้ก็โอเคเลยนะกับ 6 ล้านเนี่ย ต่อมาครับเรามาเช็คแบ็คขวากันหน่อยครับ มีใน choice อยู่ 3 คนนะครับผมที่แนะนำมาแล้วผมรู้สึกสนใจครับ คนแรกครับผมเป็นรีวาเมนโตครับแบ็คขวาดาวรุ่งของอังกฤษนะครับผม ตอนนี้เล่นอยู่กับเซาท์แฮมป์ตัน คนที่ 2 ครับเคนนี่ครับผมแบ็คขวาของเอเวอร์ตันวัย 25 ปี และคนที่ 3 ครับเนโควิลเลียมครับของลิเวอร์พูลวัย 21 ปี ถ้าจะดูกันง่ายๆครับวัดกันง่ายๆเลยนะ ดูกันที่ stat ครับผมแล้วก็อายุ ซึ่งคนแรกครับเคนนี่อายุ 25 ปีครับผม stat 75 ครับซึ่งเยอะกว่าคนอื่นก็จริงครับผม แต่อายุก็มากกว่าคนอื่นเช่นกัน ซึ่งก็ห่างจากอีก 2 คนเพียงแค่ 4 เอง ผมว่า <laughs> ยังไงก็ไม่ได้ว่ะ ส่วน 2 คนนี้ครับผม stat เท่ากันนะครับ แต่อายุรีวาเมนโตดีกว่าครับผมอายุเพียงแค่ 19 ปี ผมเลยรู้สึกว่าตัดเนโควิลเลียมออกดีกว่า เอารีวาเมนโตดีที่สุดครับผม เพราะว่าอายุน้อยน่าจะพัฒนาได้เยอะกว่า มาดูกันต่อที่ตำแหน่งกองหลังครับผมเซนเตอร์ฮาร์ผมคัดมาได้ประมาณ 4 คนครับที่น่าสนใจ จริง ๆ มันมีเยอะตัวนี้นะเว้ย แต่แม่งแพงชิบหายเลยครับ <laughs> สุดท้ายครับผมได้มา 4 คนมีวันเดอร์เฟนครับผมทาคอฟสกี้ คิมมินแจครับ แล้วก็คนสุดท้ายเป็นเลวิสดังครับ ส่วนแบ็กซ้ายครับผมไม่มีคู่แข่งเลยครับ เป็นเอริกคลาวครับผมลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 20 ปี ตัวนี้ potential สูงสุดอยู่ที่ 77 ครับ ค่าตัวอยู่เพียงแค่2ล้าน5น่าสนใจมากๆ มิดฟิลด์ตัวรับครับผม ผมคัดมาเพียงแค่คนเดียวครับผม อาจจะมีโอกาสเบียดกีโชเวียกเป็นตัวจริงก็ได้ครับตัวนี้อย่างซันเดอร์เบิร์ก ตัวนี้ผมถูกใจตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วครับ แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้เลย ไปขวาครับผมเราได้ดิมาเรียมาแล้วครับผมแต่มีที่คัดมาอีกเยอะเลยนะไม่คิดว่าผมจะได้ดิมาเรียไงแล้วได้มาแบบถูกๆเลยครับผมงั้นเดี๋ยวเราตัดปีกขวาทั้งหมดทิ้งไปก่อนส่วนปีกซ้ายครับมีเพียงคนเดียวครับผมที่ผมจะดึงมาเพื่อ support เลวิสพอตเตอร์ครับผมคือคาโอรุมิโตมะครับผมเป็นปีกซ้ายวัย 25 ปีครับของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับผมซึ่งราคาค่าตัวเขาอยู่เพียงแค่7.8 ล้านครับผมถึง10.9 ล้าน รอบนี้ต้องเสียเงินครับแต่ไม่ถึง10ล้านผมว่าโอเคอยู่นะกับนักเตะที่จะมาช่วยกันเล่นในทางด้านฝั่งซ้ายครับถ้าเลวิสพอตเตอร์ไม่ฟิตหรือฟอร์มไม่ดีครับมีคารุมิโตมะเสียบแทนแน่นอนซึ่งให้มันสลับกันเล่นน่าจะโอเคอายุไล่ๆเลี่ยกันหรือเปล่าวะ24 25ประมาณนี้ครับพอๆกันโอเค7.5 ล้านผมให้ที่7ล้านครับผมดูเขาว่ายังไงครับ เอา7ล้านถูกๆเขาต้องการอยู่ที่9.7 ล้าน ขอโก่งสักหน่อยได้ไหมขอสัก8ล้านไปผมว่า8ล้านก็ไม่น่าเกลียดนะสำหรับนักเตะญี่ปุ่นคนนี้อนาคตไกลพอสมควรผมไม่อยากต่อเยอะครับกลัวจะไม่ได้ <laughs> จริงๆคารุมิโตมะเป็นเป้าหมายหลักที่ผมอยากลองใช้มากเลย ขอ9.7 ล้านเหมือนเดิม ยังไงดีวะผมขอสัก9ล้านอ่ะผมให้ได้9ล้านครับ ผมขอที่9ล้านคิดว่ายังไงครับผม โอเคคิดว่ายังไงครับกับราคา9ล้านโอเคดีลครับผมเป็นดีลที่พอสมเหตุสมผลขอบคุณมากครับผม มาเจรจาค่าเหนื่อยกันดีกว่าโอ้โหต้องพามาถึงร้านอาหารเลย ช่วงนี้ลุงนุอยากออกนอกสถานที่ครับสงสัยจะเบื่อออฟฟิศแล้วดูมิโตมะหน้าจริงนะ เสียตังค์มา <laughs> มา คุยกันหน่อยตัวแทนว่ายังไงครับต้องการเป็น important โอเคคือลงบ้างไม่ลงบ้างได้ครับอย่างนี้ได้ถ้าเป็น crucial กูเหนื่อยแน่นอนส่วนอุ้ยสัญญาเจรจาเองเลยต้องการอยู่ที่4ปีได้เลยครับ4ปีอยู่กันยาวๆครับจนแก่กันไปเลยแล้วก็ฉีกสัญญาไม่ใส่ครับโอเคแล้วค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์เขาต้องการจากเราอยู่ที่ 33,000 ครับเขาได้จากไบรตันที่ 38,000 นี่ยังไม่เคยลงให้ไบรตันเลยนะเว้ยซีซั่นที่แล้วถูกปล่อยยืมไปที่ลีกเบลเยียมก็โบนัสเซ็นสัญญาครับ 320,000 ยิงประตู15ประตูขอ 820,000 หูมันเยอะไปปะวะ ผมขอตัดโบนัสออกครับผมแล้วก็โบนัสเซ็นสัญญาผมขอลดได้ไหมผมให้ได้ 200,000 ครับผมแล้วก็ค่าเหนื่อยผมให้ได้ 30,000คิดว่ายังไงครับผมเขาต้องการ 37,000 ครับผมแล้วก็โบนัสเซ็นสัญญาอีก 320,000 ตกลงผมเหลือเงินประมาณ50ล้านครับกับการใช้จ่ายในรอบนี้ เฮ้ย <laughs> ผมเข้าใจอะไรผิดปะวะเหมือนผมเคยคุยกับทุกคนว่าผมต้องบิวเกมรับก่อนไอ้เหี้ยกูได้เกมลุกมา3คนแล้วครับผมลุยซัวเรสดิมาเรียแล้วก็คารุมิโตมะ เดี๋ยวต่อไปเราต้องเสริมเกมรับอย่างเดียวก่อนครับเริ่มจากแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็เซนเตอร์อาจจะมีผู้รักษาประตูสักคนหนึ่งตอนนี้คิดอยู่ครับจะเอาคาริอุสหรือว่ามูลิกดีเดี๋ยวต้องตัดสินใจกันอีกทีครับผมมาเช็คกันตรงนี้ก่อนครับผมฟุตบอลยูโรเปียนคอนติเนนทัลชิลครับผมมาดูคู่แข่งของเราในกลุ่ม A กันก่อนครับว่ามีใครกันบ้างครับก็โอ้โห สนุกแน่ๆครับผมมีทั้งลิวมีทั้งโอลิมปิกมาร์เซยแล้วก็ FC ปอร์โต้ครับโอ้ยเป็น3ทีมถือว่าเป็น big team เลยนะ3ทีมนี้น่าจะเล่นฟุตบอลยุโรปหมดเลยนะครับผมส่วนกลุ่ม B ครับมีทางด้านของบาก้าครับเซลตาบีโก้วาเลนเซียแล้วก็โตริโนผ่านเข้ารอบไปนี่ก็สนุกครับผมแต่ตอนนี้ครับ ผ่านเข้ารอบให้ได้ก่อน มาครับผมก่อนที่จะไปลุยเกม pre-season เกมแรกครับผมที่พบกับโอลิมปิกมาร์เซยเดี๋ยวผมพามาอวดชุดแข่งในซีซั่น2กันก่อนครับดูชุดแรกครับผมนี่เป็นชุดทีมเหย้านะครับ รู้สึกยังไงผมรู้สึกแปลกๆว่ะตอนทำออกมามันดูสวยครับผมพอมาใส่จริงๆมันดูแปลกๆส่วนชุดทีมเยือนก็เป็นสีดำแดงอย่างนี้เลย ผมชอบนะ ผมชอบชุดเยือนมากกว่าว่ะเสียดายอย่างเดียวครับผมไม่มีชุดประตูให้ดูนะเดี๋ยวต้องไปดูกันในเกมส่วนเกมนี้ครับเราจะมาในฐานะทีมเหย้างั้นใส่ชุดทีมเหย้าครับส่วนของเขาก็ใส่ทีมเหย้าไปครับสีขาวเดี๋ยวเรามาจัดตัวนักเตะกันก่อนครับซึ่งเรามีนักเตะทีมชาติถึง3คน ดูดิว่าจะจัดยังไงวะขั้นแรกเลยครับกีโชเวียกพักไปเลยครับเอาทาวิตลงมาเอาเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น match line-up เหมือนผมจะเปลี่ยนไม่ได้เหรอ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว โทษที ต้องมาเปลี่ยนกันตรงนี้ครับผมขออภัย นึกว่าเปลี่ยนตรงนั้นได้เลยครับมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเอากีโชเวียก ออกก่อนเอาทาวิตลงมาส่วนกลางสำรองครับเหมือนกลางรับผมจะหมดแล้วไม่เป็นไรเอาโอเลลี่ไปแทนแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟครับเกมนี้จะใช้เป็นทางด้านของฟิลโจนครับยืนคู่กับ ออกบันน่าครับผม ยังจำชื่อไม่ได้เลยครับแล้วก็สำรองครับเป็นคารัมดอยส่วนปีกซ้ายเกมนี้ครับใช้คารูมิโตมาครับตอนแรกผมคิดว่าอายุพอๆกับเลวิสพอตเตอร์ไม่นะคารูมิโตมาผมอายุ25ใช่ไหมเลวิสพอตเตอร์อายุ21โอเคถือว่าโอเคกำลังห่างกันแต่ stat เท่ากัน ส่วนอังเคิลดิมาเรียติดทีมชาติครับไม่ได้ใช้งานเอาโดรันไปแทนแล้วกันว่าจะลองสักหน่อยแล้วก็หน้าเป้าเกมนี้ครับผมจะใช้เป็นทางด้านของหลุยส์ซัวเรสนะครับผมแทนเบนลิงตันดีอาร์ตเลยแล้วเหมือนจะเหลือใครว่าเห็นแวบๆเดี๋ยวขอเช็คก่อน เลวิสพอตเตอร์พอตเตอร์มาเป็นสำรองแทนชลาก่อน ผมจะเอามัตสึโมโตะไปด้วยนะครับเอาไปแทนบัคลี่อาจจะให้โอกาสสำรองเยอะหน่อยแล้วก็อยากลองไอ้วินเกอร์ครับผมว่ามันดีแค่ไหน มีใครอีกไหมเหมือนจะหมดแล้วครับผมส่วนเดี๋ยวไปกับมาซิปอฟเนี่ยสองคนนี้ผมจะปล่อยยืมทั้งคู่เลยนะเพื่อจะดึงตัวใหม่มาแทน มาครับมาลุยกับฟุตบอล pre-season เกมแรกครับผมเอาจริงๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับผมมันจะเป็นการลองทีมนะ แต่ก็อยากเข้ารอบลึกๆครับผมอยากเป็นแชมป์เลยก็ว่าได้ครับเพราะมันได้เงินรางวัล นี่ครับเห็นชุดผู้รักษาประตูด้านหลังไหม กว่าจะแต่งได้ประมาณนี้โหแต่งยากพอสมควรครับก็นี่ครับเตะที่สนามเอสตาดิโอโด ดเกา อ่านยากจังวะ ยัมเบ้ โดรัน เจนสัน อุ้ยเข้ากลางสวยมาก มานูยกงี้แล้วถึงครับผมคามินสกี้ดวนขาด่วนครับได้อยู่ โอเคได้อยู่หน้าได้อยู่หน้า ไม่พวดครับไม่พวดแล้วอุ้ยมาสวยครับมาสวยอย่างนี้อุ้ยยกสวยแล้วโอ้โหคามินสกี้ ทำดีแล้ววางออกขวายาวๆที่โดรันพักได้ โอเคสวยให้กลางก่อนครับหลุยส์โซเลสลงต่ำ มา กาบี้ เห็นโซเลสครับโซเลสชี้มาแล้วโซเลสแล้วโอ้โหจับบอลยาวติดมาดันด้า ไวจัดๆเลย โอเคยังไม่ ออกบันหน้าโดนกับมานูออกบันหน้าโดนม้วนอุ้ยสวยว่ะแล้วยังไงครับได้ด้วยแล้วจังหวะซัดโอ้โหเอาแล้วเสียแฮนด์บอลมินโตมา แฮนด์บอลไงจาน ดูภาพช้ากันหน่อยครับแฮนด์บอลยังไงเขารู้มิโตมะ มันแฮนด์บอลยังไงอ่ะ โอ้เสียลูกจุดโทษครับตั้งแต่นาทีที่16โอเคไม่เป็นไร มา ขยับขยับขยับแล้วก็ยิงออกโอ้โหแล้วยิงดีด้วยมานู0-1ครับผมนาทีที่17ดูครับโยกหลอกแม่ง ปกติมันจะยิงตรงข้าม แล้วยิงดีด้วยนะดูกดด้วยขวาครับบอลเสียบตะข่ายโอ้โหไม่รู้ว่าถ้าพุ่งถูกจะพุ่งไล่หรือเปล่าครับผม ได้อยู่ สวยมากคารุ เอากาบี้มีพื้นที่ที่กดก็ติดมาดันด้าแล้วโอ้โหมีกระชอกเหมือนกัน พิกลิงได้ไหมพิกลิงไม่ทันได้ครับผมที่ทาวิต เห็นตัวล่างครับมาแล้วครับเอ็นยัมเบ้เข้ากลาง โดรัน โอ้โหแล้วรถเบลโอ้โหทำไมเคลียร์อย่างนั้นโดรัน โอ้โห เคลียร์ดีๆได้เต็มข้อเลยนะ ได้ครับออกมันหน้าสวยมาก เล่นต่อที่พิกลิงเข้ากลางสวยมากครับให้โซเลส รอคนขยับอยู่แล้วมิโตมะมาแล้วมิโตมะด้วยซ้ายโอ้โหนาทีที่33ครับผม เดบิวต์เกมแรกของคาโรรุมิโตมะครับผมได้ประตู ดูจังหวะโซเลสครับถอนตัวมาต่ำแล้วจ่ายบอลเน้นๆมิโตมะสอดมาเข้าซ้ายแล้วเต็มข้อโอ้โห สวยงามครับผมตีเสมอ ด้วยสายของมิโตมะ ทางขวาไม่ค่อยมีโอกาสเลยวะ มาแล้วครับมาขึ้นที่โดรันบ้างมาเอ็นยัมเบ้พามาโดรันกูสุดเส้นแล้ว เห็นสายอีกแล้วครับผมมิโตมะรอบนี้มิโตมะปั่นด้วยขวาโอ้โหดูเก่ง2-1ครับจากคาโอรุมิโตมะและเป็นแอสซิสต์ของหลุยส์โซเลสอีกแล้ว ดูครับแทงมาโอ้โหพื้นที่ตรงนี้มามิโตมะเข้าขวาข้างหลังแล้วแปะเน้นๆครับโอ้โหลูกเก่งเลย ในเจลีกนี่โอ้โหจังหวะอย่างนี้โคตรเอาครับดูครับเอี้ยวตัวแล้วปั่นผ่านมือมาดันด้าเข้าไป โอเคมาแล้วครับโดรันบอกไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าครับเห็นโจรถเวล เอาพื้นที่โอ้โหรถเวลลั่นเอาได้อยู่ได้อยู่แล้วกดไม่ได้ครับโอ้โหคิดนานไปหน่อยรถเวลไม่หรอกกูแหละ โอเคทาวิตโอเคเฮ้ยแล้วมาทาวิตมาสวยมากได้ด้วยโอเค เล่นที่กาบี้แล้วเห็นซ้ายครับเห็นซ้ายมาแล้ว โยกโยกแล้วกดเสาเลข45 นาทีแรกครับผมเข้าลูมิโตมาซัดแฮตทริก โอ้ดูครับตัวจี้จี้จี้แล้วดึงเข้าขวาครับแล้วก็กดเสาแรกโอ้โห แสกหน้ามาดันด้าครับผม ดูขวาเต็มข้อของมิโตมะครับ แล้วกรรมการเป่าจบครึ่งแรกไปเลยโอ้โห 3-1ครับจากควาอูรุมิโตมะคนเดียวโคตรเอาว่ะนักเตะคนนี้ดูครับผมโอกาส3ครั้งครับได้3ประตู ความเฉียบคมนี่คือคมมากครับเพิ่งลงไปแค่46นาทีให้กับทีม โอเคเราได้เห็นฟอร์มของมิโตมะกับหลุยส์ซัวเรสเรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าพักเขาเหอะ มิโตมะพักไปครับผมเอาเลวีพอตเตอร์ลงมาแล้วก็ผมจะให้มัตสึโมโตะครับลงมาแทนกาบี้ ส่วน อีกคนก็ผมวินเกอร์เดี๋ยววินเกอร์ค่อยลงช่วงนาทีที่60แล้วกันผมจะให้ลงแทนโจลอตเวลที่เหลือก็เหมือนเดิมครับประมาณนี้ ไม่มีใครโอเคมาแล้วครับทาวิตสุดเส้นทาวิตมาเองทาวิตพามาเองทาวิตได้กดด้วยขวา ยังติดบล็อกเปอร์ลินครับผม ดูจังหวะขึ้นมาของเลวิททาวิตกัปตันทีมในเกมนี้ครับ มาเตะมุมครับขอเล็งที่ออสบันน่าหน่อย โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับลูกพี่ออสบันน่าไม่ได้ครับผมบอลมาที่มัตสึโมโตะมัตสึโมโตะบอลเล่ด้วยขวาแล้วนี่โอ้ What the fuck โอ้โหคิดว่าไม่เข้าครับผม มันวันของนักเตะญี่ปุ่นหรือไง ที่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนกาบี้ดูพักด้วยเข่าแล้ววอลเล่โอ้โห คมกริบครับผมโอ้ดีไม่เสียแฮนด์บอลแล้วดูครับวอลเล่ด้วยขวาสวยๆเลยครับบอลผ่านมือมาดันด้าเข้าไป ฟิลโจนเสียลูกแรกแล้วถือว่าดีขึ้นเลยนะแล้วเห็นช่องบนโอเคสวยมากโจนกับตำแหน่ง โอเคออบันน่า มาที่ มาซูโมโตะมาซูโมโตะออกซ้ายครับออกซ้ายมาเลวีฟอตเตอร์เข้าในเห็นมาซูโมโตะแล้วเป็นซ้ายของมาซูโมโตะติดบล็อกแล้วแฮนด์บอล โอเค โอ้โหเกมสวนกลับนี่มันดีจริงๆและมีสัญญาณเปลี่ยนตัวครับผมแบ็คเบิร์นโรเวอร์ครับเอาวินเกอร์ครับผมลงมาแทนโจลอตเวลในนาทีที่63 จะยิงไงวะ โอเคแปรเน้นตรงกลางครับหลุยส์ซัวเรส5-1มึงเพิ่งเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพจริงปะเนี่ย โอ้โห ดูครับได้ประตูจากหลุยส์ซัวเรสนาทีที่63จากจุดโทษ เฮ้ยมีแววดีว่ะนักเตะดาวรุ่งแต่ละคน ดูครับเป็นมุมตรงกลางเลยนิ่มๆโอเค ค่อยๆครับ โอเค ล้ำหน้าสวยงามครับผม ยืนตำแหน่งกันดีครับค่อยคุยกันได้ดูจังหวะเช็คไลน์ของแผงหลังครับผม แล้วแผงหลังผมเป็นแบบเซนเตอร์คู่ตัวเก่า2คนเลยอะ โอ้โหสบายดิเหลี่ยมนี้พี่ชอบเลยแล้วจะสวนครับจะสวนกลับมาแล้ว ครับเลวิพอตเตอร์จี้เข้าในเลยเลวิพอตเตอร์ครับพอตเตอร์มาโอ้โหไม่มีใครเข้าไม่มีใครเข้างี้ซัวเรสรออะไรซัวเรสรออะไรแล้วประตูที่2ของหลุยส์ซัวเรสในเกมนี้ครับ6-1นาทีที่74โอ้โห เฮ้ย จริงๆผมเล่นอย่างนี้ก็ได้นะแต่ไม่รู้ว่าในลีกกับ pre-season แม่งจะอารมณ์เดียวกันหรือเปล่า ดูครับจังหวะขึ้นมาของเลวิสพอตเตอร์ครับแล้วไม่มีใครเข้าครับผมปาดเข้ามาเป็นหลุยส์ซัวเรสมีโอกาสแฮตทริกอีกคนหรือเปล่าครับถ้าอย่างนี้ดูจังหวะกดเต็มข้อ ง่ายๆหนูอินเกอร์ โดรันรอแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วครับแล้ว early cross ของเอ็นยัมเบ้เอาได้อยู่ ได้อยู่ สวยมากแล้วยกมาส่วนเลสไม่ได้อยู่แล้วครับ ตักไหมอุ้ย ไม่เป็นไร ได้ไหมไม่ได้ครับพี่กลิงโอเคทาวิทมา ออกบันหน้ากลับไปโอเคยืนตำแหน่งทำไมตอนแข่งจริงไม่ยืนอย่างนี้วะ เหมือนมีคนหายเหมือนมีใครหายครับเอ็นยาเบ้รีบมา มาแล้ววันเล่โอ้โหมานูประตูที่2ของเขาเหมือนกัน วันเล่ด้วยขวาเต็มข้อเลยเอ็นยาเบ้เติมไม่ลงช้ามากเลยวะ เดี๋ยวมึงโดนครับเดี๋ยวต้องมีรีวาเมนโตครับมาเป็นตัวแบบไล่หน่อย ดูครับจังหวะโอ้โห ยืน3ตัวแล้วยืนไม่ดีครับผมเกมรับ พาไป ครับโดรันเกมสวนครับเกมสวนเห็นช่องล่างไปได้ข้างบน ได้อยู่แล้วขอดด้วยซ้ายเลยไม่มีใครเอ็นยาเบ้มา ไม่ล้ำล้ำครับผมวินเทอร์ ทดบาดเจ็บครบแล้วครับผม เล่นสั้นมาอย่างนี้จบเลยหรือเปล่าจานยังไม่จบครับพาเย็ดยกมาแล้วจบเกมโอ้โห6-2ครับผมเป็นทางด้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับ ที่ชนะไปได้และนี่ครับผมโอกาสเพียงแค่3ครั้งครับของคาโอรุมิโตมะกับ3ประตู ถ้า pre-season ดีขนาดนี้ครับกูกลัวมากเลยครับเปิดฤดูกาลจะห่วยแตก ผมเป็นตลอดเลย pre-season ดีๆนี่เปิดฤดูกาลแม่งย่ำแย่ตลอด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับและในคลิปหน้าครับเราจะมาทำการเสริมนักเตะในตำแหน่งกองหลังกันครับถ้าใครมีกองหลังตัวไหนที่น่าสนใจครับสเปคของผมที่ผมต้องการนะคือกองหลังอายุไม่เกิน26ปีครับขอเรตติ้งสัก79 78ขึ้นไปครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบนะก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของลุงนุของเราแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ